สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ ตัว widget นะคะที่สวยๆอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากมานำเสนอเนาะก็คือตัวที่ชื่อว่า Top Widget ตัวนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างบนนี้เนาะมันก็จะเป็นเอา widget ของโซเชียลมีเดียนะคะ Spotify Facebook นะคะ ไอ จี แล้วก็ TikTok มาเรียงกันแบบนี้นะคะ มันจะดูสวยงามนะคะ แล้วก็แปลกตาสำหรับ iPhone มากนะคะ ก็จะชื่อว่า Top Widget นะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะคะบน App Store นะคะ ฟรีนะ Top Widget นะคะ ตัวนี้เนาะ นี่นี่นี่นะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย อ่าใครที่โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดเปิดมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่ากันนะคะ อ่าโอเค กด agree and continue นะคะ ก็กดอ่า continue ไปได้เลย เพราะเราเป็น iOS สิบห้า นะคะ กดอนุญาต อนุญาตเนาะ โอเค ทีนี้พอเราเข้ามาแล้วก็จะมี widget หลายตัวให้เราได้เลือกนะคะ นี่ทุกคนเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โซเชียลก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่าเราก็เลื่อนไปเนาะ อ่า ก็สามารถเลือกอันที่เราชอบได้นะคะอ่าเดี๋ยวเราลองเลือกมาสักอันนึงนะคะ อันนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเราลองดูอื่นๆนะคะว่ามีไหม อ่าเราต้องมาเลือกตรง Medium นะคะ เราจะเจอ widget ที่เป็น แท่งๆแบบนี้นะคะ เป็น โซเชียลมีเดียไอคอนต่างๆ เป็น แนวตั้งแบบนี้นะคะ เราต้องมาเลือกอันนี้เนาะ โอเค เราก็ แตะเข้าไปนะคะ ทีนี้เราจะมาตั้งค่ากันนะคะ อันนี้สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแอปอื่นได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นรูปอื่นได้ด้วยนะคะนี่กดเข้าไปเลือกรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ อ่า นี่เนาะเลือกได้หมดเลยนะคะ แต่งได้หมดเลยนะ โอเค แล้วก็ทีนี้เราจะให้พื้นหลังมันโปร่งแสงโปร่งใสด้วยนะคะ ก็คือมันจะเป็นสีขาวอยู่เนาะ ถ้าเราใช้ไปอย่างนี้เลยนะคะ มันจะเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเซฟก่อนเนาะ อ่าเราจะทำให้ดูนะคะ ตอนนี้เนาะสคริปต์ก่อนนะคะ อ่าทีนี้เราจะมี widget หนึ่งตัวแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะเพิ่มเข้ามานะ ก็กดค้างไว้แล้วก็กดบวก อ่า กดบวกข้างบนนะคะ กดค้างไว้เนาะ แล้วก็กดบวก อ่า ทีนี้เราก็มาเลือก Top Widget นะคะ เสร็จแล้วเลื่อนไปให้เป็น Medium ตัวนี้นะคะ Medium แล้วก็เพิ่ม Widget เข้าไป อ่า ทีนี้ก็แตะไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เลือก Widget ของเรานะคะ เลือกที่เราสร้างมาเมื่อกี้เนาะ กดแตะไปเลย อ่า แล้วก็ให้เลือกตรงข้างล่างนะคะ ให้เป็น Top นะคะ อ่า แบบนี้ นี่นะคะ คือตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้มันยังไม่เป็น อ่า transparent นะคะ ก็คือมันจะเป็นยังไม่โปร่งแสงนั่นเองนะคะ เราจะให้มันโปร่งใสนะคะ ซึ่งจะเห็นเป็นพื้นหลังของเราเลยนะคะ กดแตะเข้าไปนะคะ อ่า ทีนี้เราก็ไปเอา background ของเรามานะ วิธีเอา background ก็เป็นแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเลื่อนแบบนี้นะ แตะหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนให้เป็นรูปเพิ่มแบบนี้นะคะ ไปหน้าเปล่าๆแบบนี้ แล้วก็แคปหน้าจอเลย แค่นี้นะคะ แคปหน้าจอแล้วก็เสร็จสิ้นได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งค่า widget นะคะ แตะเข้าไป เสร็จเรียบร้อยก็กดไปตรงนี้เลย บวกนะคะ ภาพพื้นหลังขึ้นมานะคะ ภาพพื้นหลังที่เราแคปเมื่อกี้นะคะ อ่า ทีนี้ก็อันนี้ไม่มีอะไรนะคะ อ่า โอเค ก็ back กลับไปนะคะ เราจะได้พื้นหลังที่เป็นโปร่งใสเหมือนกันนะคะ เราคลิกเข้าไปอีกทีนะคะ เราออกมาแล้วใช่ไหม เราคลิกเข้าไปอีกทีนะ แล้วก็ไปเซตตรง ตรงนี้นะคะ อ่า transparent นะคะ ก็กด top นะคะ เพราะเราจะเอาไว้ข้างบนใช่ไหมคะ ใครที่เอาไว้ตรงกลางก็เลือกตรงกลางนะคะ ใครที่ไว้ข้างล่างก็เลือกข้างล่างได้เลยนะ นี่เนาะ โอเค เราเลือกข้างบนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กดออกไป แล้วก็กด save อ่า ทีนี้เรามาดูนะคะ นี่ มันก็จะเป็นแบบโปร่งใสนะคะ แบบนี้เนาะ ก็จะไม่มี background ให้เราเห็นแล้วนะคะ โอเคเนาะ ก็จะได้ความสวยงามประมาณนี้นะคะ อ่า ถ้าใครชอบนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ลองไปใช้ดูเนาะ แล้วก็ widget ตัวนี้นะคะ เขาจะมีอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ widget อื่นๆนะคะ ที่น่าสนใจนะ ก็สามารถไปใช้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ